วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Lie Angle ของเหล็ก มันก็คือเนี่ยแหละ มุมจากหัวเหล็กเวลาชนพื้นเนี่ย
ครับ
แล้วมุมว่าก้านเนี่ยอยู่กี่องศา
อาๆ
นะครับ
ใช่ ๆ
ถ้าเราใช้ Lie Angle ที่ไม่ match กับเรา มันจะทำให้ลูกตีออกไปไม่ตรงนะครับ
อืม ได้เลย
ง่ายๆเลยวิธี test ก็คือเริ่มจาก Lie Angle Standard ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะลองไปแฟตสี่องศา แล้วก็กลับมา upright สัก สี่ องศา
ได้ครับ
จะให้ดูว่า เฮ้ย ถ้า Lie Angle มันไม่ match กับเราจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้พี่ชุ้งเนี่ยตี Lie Angle Standard ก่อน
อืม
พี่ชุ้งเคยรู้ไหมว่าตัวเองตี Lie Angle เท่าไหร่
เหมือนจะ upright หนึ่ง <laughs> แต่ไม่แน่ใจตอนนี้ อืม
เหยียบ
ก็ตรง ๆ นะ
หลังจากดัดแฟตสี่องศา ให้พี่ชุ้งลองตีดูหน่อย
จดเลยอะ คือทิ่ม หัวทิ่มเลยแน่ แน่นอน ฟีลลิ่งครับ
แน่นอน ชัดเลย
ลูกนี้เรียบร้อย ลูกนี้อาจจะตีโอเคนะ ความรู้สึกนะ
เนี่ย reaction ลูกไปแล้ว
ก็ออกขวาขึ้นแน่ ๆ
ใช่
สตาร์ทขวาขึ้นแน่ ๆ นะครับ
เนี่ย dynamic line เปลี่ยนละ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOUR Performance Golf ครับ ช่องเนิร์ดๆของคนบ้ากอล์ฟครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี สำคัญอีกหนึ่ง อี พี นะครับโปรแท็บ
ครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Lie Angle ของเหล็ก
อืม
นะครับ พูดถึง Lie Angle
ครับ
ในมุมพี่ชุ้งรู้ไหมครับคืออะไร
ก็ไอ้ตรงนี้ครับ ว่าคอมันอยู่ประมาณไหนของเหล็ก
อ่า ถูกต้องนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ในเรื่องของ Lie Angle นะครับ มันก็คือเนี่ยแหละ มุมจากหัวเหล็กเวลาชนพื้นเนี่ย
ครับ
แล้วมุมว่าก้านเนี่ยอยู่กี่องศา
อาๆ
นะครับ
ใช่ๆ
ตั้งฉากคือ เก้าสิบ
ครับ
เลเวลพื้นคือศูนย์นะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือเหล็กเจ็ด
อืม
นะครับ เหล็กเจ็ดเนี่ยส่วนมาก Lie Angle Standard ทั่วๆไปเนี่ยจะอยู่ประมาณ หกสิบสอง
ครับ
นะครับ ยกเว้นแล้วแต่แบรนด์ด้วยอย่างเช่นแบรนด์
ครับ
Titleist Standard ของเขาเนี่ยเขาจะยึดว่าอยู่ หกสิบสาม
อา ๆ ก็คนละ
Mizuno จะอยู่ หกสิบเอ็ด
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าในมุมแบบร้าน club fitting ทั่วโลกแบบร้านใหญ่ๆ เขาจะยึดคำว่า หกสิบสอง เนี่ยเป็น base หลัก อันนั้นคือ
อา
lie standard
ครับ
ที่ใช้กันทั่วไปนะครับ
มันมีผลอะไรครับตอนนี้
หลักๆเลยครับ Lie Angle เนี่ยมันมีผลเรื่องนี้ครับ อ่ะผมจะโชว์ให้ดู
อืม
ถ้าเราใช้ Lie Angle ที่ไม่ match กับเรา
อา ครับ
มันจะทำให้ลูกตีออกไปไม่ตรงนะครับ
อืม
อย่างเช่น ถ้าสมมติเราเป็นคนเข้าเนี่ย Lie Angle ที่เราใช้ match ด้วยนะ อันนี้คือขนานลงมาขนานเลย หน้าไม้ตรงด้วย
ครับ ครับ
ลูกกอล์ฟจะไปตรง แต่ถ้าเราเข้า Lie Angle flat ไป
อา มีการโยกแล้ว
อ่า หัวเหล็กเนี่ยจะทิ่มลงนะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าแฟตซึ่งมันจะทำให้ลูกกอล์ฟเนี่ยออกไปทางขวา
ครับ อา ใช่ๆ
ถ้าเราเข้า upright
ครับ
ก็จะไปทางซ้าย
อืม
แต่ทีเนี้ยทำไมมันถึงเกิด reaction อารมณ์ประมาณนี้ขึ้นได้ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเลขกัน
อืมได้ครับ
นะครับซึ่งมันจะมีเรื่องหนึ่งที่เปลี่ยนไปอีกในมุมของเวลาคนทำไม้ด้วย
อืม
เพราะว่าไอการดัด
ครับ
Lie Angle เนี่ยมันจะไปเอฟเฟกเรื่องความยาวเรื่อง swing weight ด้วย
อืม ครับ
นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้จะให้พี่ชุ้งนะครับเป็นคน test
ได้เลย
ง่ายๆเลยวิธี test ก็คือเริ่มจาก Lie Angle Standard ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปแฟตสี่องศาแล้วก็กลับมา upright สักสี่องศา
ได้ครับ ก็คือ extreme เลย ลองดู
Extreme เลย
โอเค
ว่าจะให้ดูว่าเฮ้ยถ้า Lie Angle มันไม่ match กับเราหรือมันแฟตไป upright เกินไปเยอะๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืมใช่
นะครับ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราให้พี่ชุงไปลองกันเลยครับโอเคครับวันนี้ในการทำ
ครับ
test นะครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมจะให้พี่ชุงเนี่ยตี Lie Angle Standard ก่อน
อืม
พี่ชุงเคยรู้ไหมว่าตัวเองตี Lie Angle เท่าไหร่
เหมือนจะ upright หนึ่ง <laughs> แต่ไม่แน่ใจตอนนี้
<laughs> โอเค
อาจจะ upright นิดหน่อยครับ เพราะว่าปกติชอบตี draw
อ่าโอเค
เลยติดไว้หน่อย
โอเคก็เดี๋ยวให้ลอง Lie Angle Standard ดูก่อนอันนี้คือ
อ่า
Lie Angle หกสิบสอง
ครับ
นะครับ
ได้
เดี๋ยวตีสัก สามถึงสี่ช็อต
ได้ครับ
นะครับแล้วเรามาดูค่า average แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะให้พี่ชุ้งตีแฟตสี่แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอตอนที่ดัด lie flat สี่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ได้
แล้วก็ให้พี่ชุ้งก็มาตีอีก
อ่า
อ่านะครับ
ได้ครับ
ก็จะทำอย่างนี้ดูโอเคเริ่มได้เลยครับ
ครับ อืม
เยี่ยม
ก็ตรงๆนะ
อ่าสำหรับเครื่อง จี ซี Quad นะครับเครื่องตัวนี้สามารถดู Lie Angle ตอนที่เราเข้า Impact ได้เลย
อืม
สมัยก่อนเนี่ยอย่างที่เรา
มันจะมีไอ้บอร์ดใช่ไหมที่ตุ้มแล้วก็เสียงดังๆ
อ่า Lie board ตีไปปุ๊บอย่างของปิง
อ่า
ใช่ไหมครับถ้าคนเคยไป fitting กับปิงเนาะเขาจะมีแผ่นสติกเกอร์มาแปะอยู่ตรง sole ด้านล่างของเหล็ก
ครับ อืม
แล้วก็จะมี lie board ซึ่งเวลาตีไปอ่ะมันจะเห็นเลยว่าเรากระทบตรงไหนแต่ไอตัว
อ่าที่เป็นพลาสติก
lie board นั้นอ่ะผมเคยดูวิดีโอตัวหนึ่งถ้าสมมติเราไม่ได้ตีกับพื้นที่มันแข็งขนาดนั้นนะถ้าตีพื้นนิ่มตอนเราเข้าปะทะไอ้ lie board มันกดลงไปนะ
อ่า บางทียวบ
<laughs> มันยวบ
ครับ
มันเลยบางทีอาจจะไม่ได้แม่นขนาดนั้น
อืม
แถมตอนที่เราวาง lie board อ่ะมันจะสูงมาจากพื้นด้วยมันไม่ได้ราบเหมือนที่เราตี
อืม
นะครับแต่สำหรับ จี ซี Quad เนี่ยด้วยความที่เป็นกล้องความเร็วสูงมันสามารถจับได้เลยว่าเนี่ย Lie Angle เราเข้าเป็นแบบไหนแล้วเข้าเห็นจุดปะทะด้วย
อืม ครับ
นะครับอย่างลูกแรกที่พี่ชุงเข้าไปเนี่ย Lie Angle เข้าติด toe up อยู่ ศูนย์จุดหก องศา
อ่า โอเค
นะครับซึ่งจริงๆก็เรียกว่าศูนย์เลยก็ได้
ก็แทบจะโอเคอยู่ตรงๆอืม
คือ ถือว่าดีมาก นะครับโอเค reaction ลูกก็ตามหน้าไม้อยู่นะครับโอเคขออีกสามลูกครับ
ได้ครับ
อืม
เฮ้ย จริงๆผมตีลายนี้ก็ ก็ได้อยู่นะ หรือว่ามันเกี่ยวที่ก้านด้วยความสูงด้วยหรือเปล่าครับ
จริงๆมีผลหมดเลยครับ
หมายความว่าถ้าคนละก้านเนี่ยก็อาจจะลายก็คนละแบบ
นิดหน่อยถ้าในมุมของก้านนะเพราะว่าก้านมันไม่ได้เปลี่ยนรูปตอนที่มันลงขนาดนั้นยกเว้นก้านแบบ extreme แบบทิปที่มันอ่อนมากๆถ้าให้พูดก็เหมือนเราใส่ก้าน Autoflex มันแบบ ซี พี เอ็ม ทิปมันนุ่มมากๆนะ
ครับ
มันจะเหมือนในตัวคล้ายๆ feel แบบ Lag Shot อย่างเงี้ยนะปุ๊บเข้าไปอย่างนี้เลย
อืม
ถ้ามันอ่อนมากนะครับ
ก็มีผลกับลาย
มีผลกับลายแน่นอนต่อครับ
ครับ ได้ครับ
อีกหนึ่งลูกก็พอละโทรไปหน่อย
โดนไม่เต็มนะแต่ว่าก็ตรงอยู่นะ
โดนปลายไปหน่อย
ตรงอยู่
โอเค Lie Angle เข้าตอนนี้เฉลี่ยอยู่ประมาณเรียกว่าศูนย์แล้วกัน
โอ้โหลูกนี้ต้องซ้อม
ศูนย์จุดเก้า
อ่า
toe up นะครับ
จุดเก้าก็เกือบหนึ่งนะ
น้อยมากน้อยมากทีนี้เดี๋ยวเราไปลองดูว่าวิธีที่เราดัด Lie Angle เราทำยังไงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ ได้ครับ
นะครับโอเคไปกันครับ
ไป
โอเคหกสิบสองแฟตลงสี่ก็คือจะเหลือห้าสิบแปดนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปวัดเรื่องของความยาวแล้วก็ swing weight อีกรอบหนึ่งนะครับดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นโอเคครับก็ในส่วนของเครื่องวัดเนี่ยเมื่อกี้เราไปใช้เครื่องดัดมาละก่อนเราดัดเนี่ยไม้ตัวนี้คือความยาว standard เลยสามสิบเจ็ด
อืม
นะครับปกติเนี่ยถ้าไม้กอล์ฟเนี่ยถ้าเราไปดัดพอให้มันอยู่เขาเรียกว่าเป็น flat down อย่างเงี้ย
ครับ
เอาลงนะครับตามหลักแล้วไม้กอล์ฟมันก็จะเหมือนยืดขึ้น
ยาวขึ้นมาหน่อย
ยาวขึ้นมาหน่อยนะครับอ่ะทีนี้เรามาลองวัดดูซึ่งเครื่องวัดเนี่ยมันมีหลายแบบ
อ่า ครับ
ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนอย่างเครื่องตัวนี้มันจะเป็นรุ่นของ Golf Mechanics ตัวนี้มันจะวัดได้ทั้ง line แบบช่วยเรื่อง adjust lie angle ได้ด้วยหรือไม่ต้องทำก็ได้ซึ่งอันนี้ผมล็อกไว้แบบไม่ทำเพื่อเวลาเราดัดเนี่ยมันจะได้เห็นเรื่องของความยาวที่เปลี่ยน
อืม อืม
นะครับก่อนเราดัดเนี่ยความยาวอยู่สามสิบเจ็ดนะครับตอนนี้พอวัดไปแล้วเนี่ยความยาวตอนนี้มันจะยาวขึ้นมาเป็นสามสิบเจ็ด หนึ่งส่วนแปดละขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแต่ถ้าสมมุติผมเอาไอ้ตัวนี้ออกแล้ว adjust lie angle ไอ้ตัวนี้มัน adjust ได้นะมันเนี่ยมันจะเริ่มไปทางหลังมากขึ้นละความยาวมันจะกลับมาสามสิบเจ็ดละ
อ่า
ซึ่งเครื่องวัดเนี่ย lie angle ต้องอยู่ที่หกสิบองศาเพื่ออะไร
ตามกฎอาร์ เอ็น เอ แล้วด้วย
ตามกฎ อาร์ เอ็น เอ อย่างบางที driver เนี่ย lie angle เขาหัวมัน upright ไง
อืม
บางทีเราทำตาม lie angle เนี่ยอยู่สี่สิบหกพอไปทำปุ๊บบางทีมันยาวกว่า
อ่า
เพราะบางทีมัน lie angle มันเปลี่ยน
ครับ
นะครับต่อไปอันนี้คือเครื่องวัด swing weight ก่อนเราดัดอยู่ที่
อืม
ดี สองจุดห้า
ครับ
แต่ตอนนี้พอไม้มันดัดแฟลตลงมันก็คือไม้มันยืดขึ้น
อาจจะมีความดิ่ง
ดิ่งขึ้นอ่ะเรามาลองดูได้อยู่เท่าไหร่ เกือบเกือบขึ้นมาเป็น ดี สาม
ขึ้นมาอีกจุดสาม
ขึ้นมาอีกจุดสาม
ก็ถือว่าเอฟเฟกต์นะ
เอฟเฟกต์นะครับ
บางคน
แค่ดัดลายเนี่ยทำให้ไม้กอล์ฟเนี่ยเปลี่ยนไปทั้งความยาว
อืม
swing weight นิดหน่อย ยาวขึ้นกับหนักขึ้นถ้าดัดแฟลตนะอ่ะทีนี้ในมุมคนตี
ครับ เดี๋ยวมาลองดู
ลองดู
ได้ครับ
นะครับ โอเคครับ หลังจากดัดแฟลตสี่องศา ให้พี่ชุงลองตีดูนะ
จดเลยอ่ะ คือทิ่มหัวทิ่มเลยแน่นอน feeling ครับ
แน่นอน
ก็ไม่ความยาวอาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์มากความรู้สึกนะครับ แต่ว่าแค่จดเนี่ยรู้เลยมันไปทางนี้ เอาเลยไหมครับ
ได้เลยครับ ได้เลย
ได้ครับ
เฟดละ
feel เหมือนมันจะ cut ๆหน่อยนะ ความรู้สึกนะครับ เพราะว่า path นี่พอๆกับเดิม แต่เหมือนจะสตาร์ทขวานิดๆ นี่ไง
ใช่
toe down เลยคราวนี้
toe down ละ ตอนแรก up อยู่ประมาณเกือบเกือบหนึ่ง
อ่า
อันนี้ down มาประมาณสอง
อ่า
นะครับ โอเค
ได้อีกสักสองลูก เฮ้ย ตรงพอไหว <laughs> แต่ความรู้สึกอะเหมือนมันจิก เหมือนตรงนี้มันจะแบบจึ๊กลงไปมากไปหน่อย
จริงๆ แล้วเนี่ยการดัด lie angle เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแค่ความยาว ไม่ได้เปลี่ยนแค่ lie ไม่ได้เปลี่ยน swing weight อย่างเดียวนะครับมันเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งด้วย
อืม
มันก็คือเปลี่ยน ซี จี ของใบหน่อย
อ่า นิดนึงนะครับ
มันจะเปลี่ยน ซี จี ทำให้ไปอยู่ปลายใบมากขึ้นนะ
ไปทางนี้มากขึ้น
Center of Gravity จะอยู่ปลายใบมากขึ้น
ครับ
อย่างลูกเนี้ยถ้าให้ดูจาก reaction เนี่ยมันน่าจะ draw เยอะนะ เพราะโดนปลายด้วยโทอ่าหน้าไม้ปิดเยอะด้วย
อ่า ครับ
ปิดตั้งเกือบเกือบสามองศาเลยแต่ลูกกอล์ฟยังเกือบไปตรงอยู่เลย
อืม ใช่ใช่ จริงๆจริงลูกนี้น่าจะ
Gear effect มันควรจะ
draw เลยแหละ
ใช่ มันน่าจะ draw หนักเลย
ครับ
นะครับ อ่ะ อีกช็อตหนึ่งครับ ชัดเลย
ลูกนี้เรียบร้อย ลูกนี้อาจจะตีโอเคนะ ความรู้สึกนะแต่ว่าขวาไปเลย
จริงๆอ่ะถ้าให้ผมดูอ่ะ
โดนเต็ม
จากพี่ชุ้งเนี่ย น่าจะต้องใช้ lie upright นะ
อ่า
มีโอกาสนะ มีโอกาสนะ เนี่ย reaction ลูกไปแล้ว
ก็ออกขวาขึ้นแน่ๆ
ใช่
สตาร์ทขวาขึ้นแน่ๆนะครับ
เนี่ย dynamic line เปลี่ยนละ จาก toe up หนึ่ง
อืม
มาเป็น toe down สอง
อ่า หนึ่งจุดเก้า
นะครับ efficiency เท่าเดิม แต่ club speed น้อยลง อันนี้น่าจะสวิงคนตีนิดหน่อย แต่ direction เนี่ยเปลี่ยนแน่นอนนะครับการที่เราดัดแฟตลง
ครับ อืม
ลูกไปขวาแน่นอน
แพทเท่าเดิมไหมครับ
แพ้เท่าเดิมเป๊ะ
สูสีเลย
สูสีเลยแต่เนี่ยมันมาเอฟเฟกเรื่องนี้แหละครับ Dynamic Line ที่
อ่า โอเค Face angle
toe down มากขึ้นเนี่ยจะไปเอฟเฟกกับพวก face ด้วย มันจะทำให้หน้าไม้เราเปิดนิดหน่อยตอนลงมากขึ้น เพราะว่าการที่มันน้ำหนักไปอยู่ปลายใบมากขึ้นด้วย ซี จี มันเลยดึงไปด้วย
อืม
อ่ะ ทีนี้รู้ละ กลับไป upright สี่ดู
ได้
นะครับ
ไปครับ
โอเค จาก หกสิบสอง เราอยากเห็นเป็น หกสิบหก แล้วนะครับ หกสิบหก แล้วนะครับ ไปวัดความยาว swing weight ต่อ โอเคครับ ก็หลังจากที่เมื่อกี้เราไปดัดห้องนู้นมาละ
อืม
นะครับ ก็กลับมาวัดเครื่องนี้ต่อ เริ่มจากความยาวก่อน อย่างเมื่อกี้เราดัดแฟตไปไม้มันยาวขึ้น
อืม
อันนี้ก็ควรจะเป็นตรงกันข้ามนะครับ อ่า ชนละ
ไม่ถึง สามสิบเจ็ด ละ
ไม่ถึง สามสิบเจ็ด ละ
อ่า
ตอนนี้ความยาวสั้นลงมาเหลือแค่ สามสิบหก เรียกว่า สามส่วนสี่ แล้วกัน
อ่า
หรือสามสิบหกจุดเจ็ดห้า
จุด
แล้วกันเกือบๆจะไปถึง
จุด
เจ็ดส่วนแปด ละ
อ่า
นะครับ ขาดไปนิดนึง ซึ่งถ้าความยาวมันสั้นลงจะเกิดอะไรขึ้นอีกในมุมของเครื่องวัด swing weight นะครับ ก็คือไม้มันก็ควรจะเบาลง
โอ้ เหลือดี
ประมาณจริงๆเรียกว่า ดี สอง แล้วกันสองถ้วนๆแล้ว
ดีสองแล้ว ครับ
ก่อนดัด line standard อยู่ที่ ดี สองจุดห้า หลังจากดัดขึ้นไปเกือบเกือบ ดี สาม สองจุดเก้าสาม upright ขึ้นมาเหลือ ดี สอง แล้ว
อืม
เปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยน เปลี่ยน
เปลี่ยน อย่างถ้าคนที่แบบชอบมาโมไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บางทีเข้ามาดัด บางทีเขาก็สงสัยว่า เฮ้ย ทำไม ทำไมน้ำหนัก
ไม่เหมือนเดิม
ทำไมมันไม่เหมือนเดิม
อ่า
เนี่ยแหละครับ นี่คือเหตุผลเลย
จุดนี้เอง
นี่คือเหตุผลเลยนะครับ
ใช่ใช่ อันนี้คือความรู้ใหม่เลยนะ เพราะว่าบางทีก็ดัดมั่วซั่วนะเราพี่เองก็ดัดนะ
จริงๆ จริงๆ ถ้าในมุมการประกอบที่ผมว่าค่อนน่าจะเรียกว่าดีนะ
<laughs> ครับ
สมมติถ้า player คนที่เขาต้องการใช้ Lie Angle upright หรือ flat เยอะๆ
อืม
เราควรที่จะดัด lie ก่อนก่อนใส่ก้าน
อ่า
อ่านะครับ มันจะได้ความยาวที่พอดีที่สุด
คงที่ละคราวนี้
อ่า
โอเค
อย่างเช่นสมมติเป็นผมเลยผมตีมือต่ำ
อ่า
เข้ามือต่ำผมใช้ Lie Angle flat สี่
ครับ
แล้วผมต้องการความยาวสมมติ สามสิบเจ็ด
อืม
จุดสองห้า ยาวขึ้นหน่อย ถ้าสมมติเราไปเอาหัวเนี่ยใส่ก่อนเลย
อืม
แล้วค่อยมาดัดแฟตสี่อ่ะกลายเป็นว่าไม้ตัวนั้นน่าจะยาวเกือบเกือบสามเจ็ดครึ่ง
อ่า คราวนี้ก็ต้องมาตัดมั่วอีก มาตัดใหม่อีก
อ่า ใช่
อ่า ครับ
นะครับ เพราะว่ามันดัดทีหลังไง
อ่า
มันควรจะดัดก่อน
ครับ
นะครับ
ได้
โอเค อ่ะ แต่ทีนี้เดี๋ยวให้พี่ชุงตี
อืม
upright สี่ให้ดูนะครับ
ได้เดี๋ยวมาลองกันดู ความรู้สึกแรกเลยครับ รู้สึกว่ามันสั้นลงจริงๆ ก็ไม่รู้ว่ามันรู้แล้วป่ะครับ แต่ว่าจับแล้วมันรู้สึกสั้นๆ โอเค ลูกแรกนะครับ
มันต้องรอแล้วนะครับ
ฟีลลิ่งนี่ตีปุ๊บ ดรอแน่นอน แต่อันนี้รู้สึกว่าเข้า เข้าดีกว่า ไอ้ลูกดัดแฟตนะครับ ความรู้สึกมันไม่จิกดี
อืม โอ้โห
อันนี้โทอัพเลยแน่ๆ
พี่ชุงนี่ถือว่าตีเป๊ะมากเลยนะครับ
มันแน่นอนอยู่ครับโปร นี่
มันมาแบบประมาณสี่จริงๆเลยจากหนึ่งไปประมาณ สี่จุดหก แสดงว่ามือนี่เป๊ะมาก
นี่ <laughs> แต่เอาจริงๆนะตอนแข่งนะสารภาพเลยบางวันไม่ดอนี่บางแมตช์ไม่ดอมีดัดเพิ่ม
<laughs>
แต่ว่าไม่รู้เอฟเฟกต์ไงไอแมตช์นั้นอาจจะทำให้เรายิ่งหนักกว่าเดิมก็ได้นะเพราะว่า
ใช่
หนึ่งเลยอาจจะ เสียความไอ้ swing weight ไปกับความยาวนะไอ้ที่เราไม่รู้นะแต่ก็ก็เอาแค่เอา
ใช่
flight ball อย่างเดียวอะ
คือหน้างานหน้างาน
หน้างานนะครับหน้างาน มาลูกที่สอง หรือว่าเราเหมาะกับ แฟตประมาณนี้ เฮ้ยไม่ใช่ครับ upright ประมาณนี้ครับ
Upright upright ถ้าพี่ชุงอยากเห็นดอ เยอะๆก็อาจจะใช่นะฮะ
เพราะว่าดอแน่แต่ว่าก็รู้สึกว่าดอมากไปหน่อยอันนี้ โอเคอีกสักลูกหนึ่ง
ได้ครับ โอ้แน่นมาก
ลูกนี้ถ้าลายธรรมดาอาจจะเฟด ความรู้สึกเหมือนจะดันๆหน่อย
อืม เป็นไปได้ครับเพราะว่า path มา in เริ่มเยอะ
มันเหมือนซึกไปทางนี้นิดนึงแต่ว่าเหมือนมันจะช่วยไว้หน่อยนะครับ
ก็เป็นไปตาม theory เลยนะครับก็คือ Lie Angle upright ช่วยให้เข้าซ้าย
อืม
Lie Angle flat ออกขวา
ครับ
นะครับแต่ทีเนี้ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยในการหา Lie Angle เนี่ยมันคือเรื่องของ Dynamic Lie Angle ตอนมันเข้าเนี่ยแหละ
อืม
คือถ้าเราอยากให้เหล็กมันเข้าได้ Turf Interaction ได้ดีที่สุดอ่ะ
ครับ
มันควรจะอยู่แบบใกล้ๆแบบใกล้ๆศูนย์
ใกล้ศูนย์ใช่ไหม
ใกล้ๆศูนย์
อ่า
นะครับหรือว่าศูนย์ได้เลยยิ่งดี
ศูนย์คือดี
นะครับคือมันก็เป็นทริคนิดๆหน่อยๆนะครับอันเนี้ยอย่างเช่นถ้ามันเข้าแฟตเนี่ยเราลองนึกเป็นเหมือนพวกเวชแล้วกัน
อืม
พี่ชุ้งเวลาเล่น tight lie ต้องจดยังไงครับ
จดตั้งขึ้นหน่อย
อ่าจดใกล้ใช่ไหมครับ
อ่าจดใกล้ขึ้นหน่อยตั้งขึ้นหน่อย
ถ้าระเบิดทราย
เหนือซ้ายก็ต่ำลงหน่อย
ต่ำลง
ครับ
ไอเนี้ยก็คล้ายๆกันนะครับ
อืม
จริงๆเนี่ยถ้าสมมติบางทีเลือกเหล็กมาดีแต่ถ้า Lie Angle มันไม่ match อะ
อ่า
บางทีมันเข้าลูกลำบากบางทีแค่มาดัดลายเนี่ยอาจจะทำให้เข้าลูกได้ดีขึ้น
ใช่ใช่ อืม
นะครับ
ใช่เลยเพราะว่าอย่างลูกที่ตีแล้วไอ้แฟตสี่เนี่ยรู้สึกว่าเข้าลูกลำบาก
มันจะจิก
มันจะเหมือนปลายมันจะจึ๊กลงไปที่พื้นก่อนนะครับ
ใช่ มันจะทำให้เหมือนเราอะเบ้าของเหล็กมันน้อยลงอะพูดภาษาง่ายๆอย่างนี้เลย
อืมครับ
เบ้าน้อยก็เหมือนจิกง่าย
อืม
เบ้าเยอะก็จิกยาก
ครับ
หรือมันจะติด top ได้ง่ายขึ้น
อ่า
มันก็เหมือนคล้ายๆการเล่นเทคนิคเข้ามาช่วยได้
ครับ
นะครับตอนนี้ถ้าให้ดูนะครับในมุมของตัวเลขเนี่ยผมว่าพี่ชุ้งเนี่ยถ้าเอา Lie Angle ที่ match match เลยนะน่าจะ lie กึ่ง standard เนี่ยแหละ ไม่ก็
แบบ
แฟตลงสักหนึ่งนะ
ต้องแฟตเหรอ
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่เพราะว่า Lie Angle มันยังเข้า
อ่า
toe up อยู่
อ่า
นะครับยังเข้า toe up ใน Lie Angle standard นะคือบางทีอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์ตลอดถ้ามันเป็น
ครับ
reaction ที่เราอยากให้ลูกมันเป็นเราเข้าติด toe up toe down ได้นิดหน่อยอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเป็นของผมผมต้องเข้า toe down มาก
อ่า
หน่อย
ครับ
เพราะว่าผมเป็นคนเข้าหน้าไม้ปิดคือถ้าผมตี Lie Angle standard เรียบร้อยเลยซ้ายเยอะ
ซ้ายแน่
ไม่ fade ให้ก็ต้องเข้าติด toe down นิดหน่อยประมาณสักหนึ่งหรือสองหรือบางทีเราก็ต้องไปเล่นเรื่องของ ซี จี ของใบเอาเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อย่างของพี่ถ้า ชอบ draw นิดๆก็ต้องประมาณ standard ได้ไหม
Standard ได้หรืออยากให้ถ้า
เร็ว
draw แบบอ่ะสมมติเราดูจาก Standard กับ Upright สี่นะครับ
ครับ
พี่ชุงน่าจะชอบ Upright สี่
ชอบอยู่
<laughs> ถ้าเพราะว่าถ้า pattern พี่ชุงน่าจะชอบ draw
อ่าอาจจะชอบอาจจะมากไปหน่อยแต่ว่าอาจจะไม่ต้องถึงสี่หรือเปล่าถ้าอย่างงี้
แบบเห็น draw ใช่ อาจจะแค่สองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ก็ต้องมาลองกันอีกที
อืมแต่ถ้าเอาลูกตรงๆเลยเนี่ยแนะนำเป็นแฟตหนึ่งหรือแฟตครึ่ง
แฟตหนึ่ง อะไรอย่างนั้นใช่
อ่าโอเคได้
โอเค Lie Angle มีผลกับเรื่องทิศทางจริงแล้วมีผลกับเรื่อง
แน่นอนครับ
balance ของไม้ด้วยความยาว
ครับ
balance ของไม้ด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์กับนักกอล์ฟทุกท่านทั้งมือใหม่และมือเก่าเพราะว่าอะไรอย่างที่เราเห็นเลยการแค่ดัด
ครับ
Lie Angle มันมีผลเรื่องของทั้งความยาว Swing Weight Balance ผมว่ามีแน่นอนก็คือเรื่องของ
อืม
ซี จี ในตาม theory เลยนะครับพอมันมีผลอย่างเงี้ยมีผลกับ
ครับ
Direction เต็มๆนะครับบางทีมันเป็นจุดเล็กๆที่ทำให้เราเปลี่ยนเกมได้
อืม อ่า
นะครับ
ครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับมีคอมเมนต์หรือมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประชาสัมพันธ์กิจกรรมพิเศษจากร้าน Breaking Par กับงาน Swing into Style รวมดีลสุดพิเศษมากสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากแบรนด์กอล์ฟชั้นนำ จี โฟร์ Peter Milla พร้อมที่ปรึกษาแฟชั่นในงาน ณ วันที่ สองถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ที่โครงการ The Golf Town
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel ของเราด้วยนะครับ
สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ